ค่ะ ท่านผู้ชมครับพบกันในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะคะ วันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาว ถึงชาวราศีกุม ลัคนาราศีกุม ลัคนาอยู่กุมเล่า เหมือนน้อยสร้อยเศร้าพลัดบิดาตน เติบใหญ่ขึ้นมาค่อยมีกุศล ทรัพย์สินอำพลเกิดด้วยบุญตัวนะคะ ก็เป็นพระนิพนธ์ของกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะ เมื่อสักครู่ได้คุยกันถึงตนุลักษ์ คือดาวพระราหูและก็ดาวพระเสาร์ไปแล้วนะคะ แล้วดาวพระเสาร์เนี่ยอาจารย์ดารวันมีอะไรเสริมอีกไหมคะ
ค่ะ เอ่อ เมื่อเบรกที่แล้วนะคะ พระเสาร์ทับลักษณ์แล้วก็โคจร
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวจะโคจรออกนะคะ
ค่ะ
ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
แต่นะคะในจุดที่ดีนะคะ
ค่ะ
ในช่วงวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
จนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่พระเสาร์กำลังจะยกออกเนี่ย พระราหูเนี่ยนะคะยกเข้ามา
ค่ะ
ทำให้คนลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่จะมีโชคลาภครั้งใหญ่ในชีวิต
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เรียกว่าเสาร์กับพระราหูเนี่ยสวนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคู่มิตรนะคะ
ค่ะ
มาให้การช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องการเงินการทองลาภผลรายได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดดีจุดที่หนึ่งของคนลัคนาราศีกุมในปีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อพระเสาร์โคจรเข้าภพกระดุมพระของราศีมีนแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าท่านต้องรอคอยในเรื่องการเงินการทองใหญ่ๆ
ค่ะ
นะ แต่เมื่อมีดาวใหญ่
ค่ะ
ไปอยู่ในภพการเงินก็มีโอกาสที่จะได้เงินแต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ และหลังจากนั้นพระเสาร์จะยกกลับมาทับลัคนาอีกครั้ง แล้วก็ร่วมกับพระราหูในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะ
ร่วมกันเป็นคู่มิตรทับลัคนานะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ได้ลาภผล ได้คู่มิตรช่วยเหลือสนับสนุน ได้เงินมาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ โอ้โห เรียกว่าคนลัคนาราศีกุมนะคะ
ค่ะ
มีความเฮงรออยู่นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องโชคลาภมิตรผู้ให้การช่วยเหลือ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีกุมที่มีดาวพระราหูกุมลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เมื่อดาวพระเสาร์มาทับ
ค่ะ
เรียกว่าได้ลาภใหญ่
ลาภใหญ่
ก็เรียกว่าคาดโชคเทวฤทธิ์
ค่ะ
ลาภลาภใหญ่แล้วก็บางท่านก็มีดาวมีอยู่หลายคู่อาจารย์ โดยเฉพาะดาวพระเสาร์ทับราหู ดาวพฤหัสทับอาทิตย์ ดาวพระศุกร์หรือดาวพระอังคาร ดาวพระศุกร์ทับพระอังคาร ดาวเนี่ยดาวเหล่านี้นะคะมีอยู่เนี่ยกี่คู่เนี่ยเรียกว่าคาดโชคเทวฤทธิ์ได้โชคลาภใหญ่โดยเฉพาะชาวราศีกุมที่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเมื่อดาวเสาร์ราหูเป็นมิตรแก่กันเรียกว่า
เสาราหู ใช่ค่ะ
คู่มิตรใหญ่
คู่มิตรใหญ่แล้วก็จะดีได้ด้วยตัวเองด้วยเพราะว่าพระราหูนั้นเป็นตัวของท่าน
เออเป็นตัวของตัวเอง
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเกษตรแล้วก็ความมั่นคงความแน่นอนความชัดเจนเกิดขึ้นแน่นอนเนื่องจากตามตำราบอกว่าปิจะควรโชคใหญ่ในชันนาสาถ้าองค์อสุรินต้องเสาราพระสุริยา
ใช่ค่ะ
ต้องครูเป็นคู่คง
ค่ะ
เสาเล็งอสุราท่านว่าไว้เป็นโชคใหญ่ในปีนั้น ดังประสงค์ พระเสาร์ต้องราหู ท่านดูตรงอังคารคงเล็งศุกร์และสุริยาถูกพฤหัสบดี มีโชคเป็นลาภครันอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยตามตำราบอกว่าแบบนี้
เรียกว่าตื่นเต้นนะคะอาจารย์
เออตื่นเต้น
เพราะว่า เรียกว่าคนลัคนาราศีกุมเนี่ยได้องค์เกณฑ์ในราศีนระก็คือพระเสาร์
ค่ะ
ส่วนพระราหูเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นองค์เกณฑ์สำรอง
ใช่ ค่ะ
ได้ด้วย
เออแล้วก็เป็นดาว
นะคะ
ดาวใหญ่ ดาวที่โคจรใช้อัตราการโคจรก็ระยะเวลานาน พระเสาร์โคจรราศีละสองปีครึ่ง พระราหูโคจรราศีละหนึ่งปีครึ่ง เพราะฉะนั้นดาวสององค์นี้เป็นคู่มิตรใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
คู่แบบสถานวงการอาจารย์ เพราะฉะนั้นเรียกว่าดาวคู่นี้ คู่ที่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ได้อย่างมหัศจรรย์
ค่ะ
อ่า ได้ลาภแบบ
ฟลุกฟลุก
ฟลุกๆ ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะ
ค่ะ
บางท่านคือต้องดูดวงชะตาโดยละเอียดของทุกคนด้วย
อ่า ดวงชะตาเดิม
นะคะ เดิมของทุกคนนะคะว่าจะดีมากจะดีน้อยพระราหูมาสถิตในดวงอยู่ที่ไหนได้กำลังมากน้อยแค่ไหน
อ่าค่ะ ค่ะ อ่า
พระเสาร์เองให้คุณให้องค์เกณฑ์ที่ดีไหม
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะถ้าหากดวงเดิมของท่านเนี่ยให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นดวงจรในปีนี้นะคะ
อืม
เรียกว่าให้คุณเป็นสองเท่า
เด้งเลยอาจารย์
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังต้องเช็คเขาเรียกว่าทักษาจร
ค่ะ
ในดวงชะตาอีกด้วยนะคะ
ว่าคือวันอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะหากเกิดวันจันทร์พระเสาร์จรนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เป็นสีเดิมและสีจรนะเรียกว่าโหมีโชคมีชัย
ค่ะ เรียกว่าดี เออได้ลาภ
นะแต่ท่านใดเกิดวันศุกร์พระราหูเป็นกาลกินีเดิม
ค่ะ อืม
และมาเป็นกาลกินีจร
มาทับ เรียกว่าต้องระมัดระวัง
ก็ได้ลาภแต่ต้องเหนื่อยต้องต่อสู้และมีอุปสรรคปัญหา
อ่า ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าได้แบบไม่ราบรื่น
คือมีรายละเอียด
ได้แบบเขาเรียกว่าได้แบบ
นะคะอาจารย์
อ่า ได้แบบทุกขลาภประมาณนั้นนะคะได้ลาภแต่ได้แบบทุกขลาภกับได้แบบลาภดีๆเนี่ยจะต่างกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ท่านอาจารย์ดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านได้บอกไว้ว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นกาลีเป็นสีหรือไปอยู่ภพไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
ในเมื่อเป็นคู่มิตรยังไงก็ต้องได้
ค่ะ ช่วยกัน
ใช่ค่ะ
อ่า นะคะ เมื่อมิตรก็การช่วยเรื่อง เมื่อมิตรก็ชอบชื่นบ่มีโทษแถลงตันประมาณนั้นก็
ใช่ค่ะ
จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนกันเป็นอย่างดี ยังไงเพื่อนก็ช่วยเพื่อนอาจารย์เอ่อ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะพระราหูกับพระเสาร์เนี่ยคู่นี้เรียกว่าคู่อลังการ คู่นี้คู่ คู่แบบคู่มิตรใหญ่
คู่มิตรแบบอิทธิฤทธิ์
เอ่อคู่มิตรแบบอิทธิฤทธิ์
นะคะ
แล้วก็ เอ่อ อิทธิ อิทธิฤทธิ์มากด้วย
อิทธิฤทธิ์นี่ก็คือต้องเจอเรื่องที่แรงๆ
อ่า
นะ เรียกว่ากว่าจะได้มาใหญ่ๆนะคะ
ใหญ่ๆ อ่า
จะต้องเหนื่อยหน่อย
แล้วก็
นะคะ
โครมครามแบบมหัศจรรย์อาจารย์แบบฟลุกฟลุกอ่ะฟลุกมากอันนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมก็เรียกว่ารอดูกันอาจารย์
อาจจะได้จากคนมีสีมียศมีตำแหน่งนักการเมืองคนต่างประเทศผู้มีอิทธิพลเทาๆ
อ่า เทาๆอ่า ค่ะ
ค่ะ
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูอาจารย์มีอะไรเสริมอีกพระราหูไหมคะ
ค่ะ พระราหูก็กว่าจะออกจากลัคนาก็
ค่ะ
ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกเก้า
ค่ะ
ส่วนพระเสาร์เองนะคะ กว่าจะออกจากการทับลัคนานะคะ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ค่ะเรียกว่าดาว ปีนี้นะคะโดยเฉพาะเดือนพฤษภานี้ก็จะมีดาวตรีเทพสามองค์ที่จะยกย้ายก็มีดาวพระเสาร์ดาวพระราหูดาวพระฤหัสบดีเรียกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนานๆจะเกิดแบบนี้หนึ่งครั้งอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะปีนี้เดือนพฤษภาก็เรียกว่าน่าสนใจมากโดยเฉพาะชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมซึ่งมีดาวพระราหูเป็นตนุรักษ์เรือนประจำตัวเนี่ย
ค่ะ
อย่ามาทับลัคนาเกิดแล้วก็ดาวตอนนี้เราไปต่อดาวพระฤหัสบดี
ค่ะ
ทายปัญญา
บริสุทธิ์ให้ทายพฤหัสบดีค่ะ
ค่ะพฤหัสนี่เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระอาจารย์
ค่ะ
ภพที่สองกระดุมพระซึ่งหมายถึง
ค่ะ การเงินการทองรายได้หลักนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าเรือนอีกเจ้าเรือนก็เป็นเจ้าเรือนลาภะอาจารย์ตอนนี้เจ้าเรือนลาภะไปสถิตที่ภพพันธุอาจารย์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดีมากยังไงบ้างอาจารย์
ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยคนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ดีในเรื่องบ้านนะคะ เพราะว่าพันธุเนี่ยก็คือบ้านที่อยู่อาศัยรถห้างร้านบริษัท
ค่ะ
แล้วก็วงศาคณาญาตินะใช้เงินหมดไปในเรื่องการซื้อบ้านซื้อรถ
ค่ะ
ได้รถใหม่บ้านใหม่
ค่ะ
มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุน มีญาติพี่น้องช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
แต่ก็อาจจะเขาเรียกว่ามีความพลิกผันด้วย
ค่ะ
เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ร่วมกับมฤตยู
ค่ะ
นะคะ ซึ่งดาวพฤหัสเองนะคะ ให้ทั้งคุณ แล้วก็ร่วมมฤตยูก็มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลง บางท่านอาจจะมีการย้ายที่อยู่
ค่ะ
ด้วยในช่วงที่ผ่านมา หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยไม่สบายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีได้ทั้งปทุมเกณฑ์และอุดมเกณฑ์
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ในภาพเห็นไหมคะอาจารย์
ค่ะ
โอ้โห ปีนี้ที่ผ่านมาก็มีโอกาสที่จะได้บ้านหลังใหญ่ๆสวยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มีโอกาสร่ำรวยนะคะ
ค่ะ
ซื้อเป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์พร้อมกับพระเสาร์ในโคจรทับลัคนา
ค่ะ
แต่อีกไม่นานแล้วพระพฤหัสบดีจะโคจรออกจากภพพันธุ
ค่ะ
ไปสู่ภพปุตตะในวันที่
ค่ะ
สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อีกไม่นานแล้วยังให้ผลดีกับคนลัคนาราศีกุมในเรื่องการเงินการทองและผลรายได้
ค่ะ
ไปอยู่ภพที่ห้า
เรียกว่าต้องไขว่คว้าตอนนี้ต้องแบบฉวยโอกาสอาจารย์ตอนนี้ต้องคว้าโอกาสไม่ได้ตอนนี้โอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้สำนักงานได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของชิ้นใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เหมาะมากใน
รีบกอบโกยเอาไว้ การเงินการทองให้ไปอยู่ที่อสังหาริมทรัพย์
เออ
นะคะและ
ให้มากที่สุด
ใช่ค่ะ เมื่อดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ภพที่ห้าแล้วนะคะ จะดีในเรื่องการลงทุนบุตรบริวารโปรเจกต์ใหม่ๆ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็พฤหัสเป็นห้าแก่ลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่าส่งกระแสนะคะไปถึงภพที่ห้าและภพที่เก้า
ค่ะ
คือถึงลัคนากำเนิดของคนลัคนาราศีกุม
ค่ะ
ก็เรียกว่าพฤหัสคุ้มดวงชะตา
ค่ะ
นะคะ เรียกว่าได้ราชเกณฑ์นะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือดีนะคะแต่ปีนี้พฤหัสบดีโคจรนะคะ
ค่ะ ดี อ่าอ่า
อยู่ถึงสามราศี
ค่ะ
นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ราศีพฤษภ
ค่ะ
พฤษภาคมอยู่ที่ราศีมิถุน
ค่ะ
และ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้อยู่ที่
กรกฎ
ราศีกรกฎเป็นภพอริ
กรกฎค่ะ
ในช่วงนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังแล้วจนถึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สอง ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ในเรื่องการเงินการทอง
ค่ะ
นะคะช่วงนั้น
ในเรื่องหนี้สิน
อาจจะเป็นหนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
นะคะ อาจจะโดนเพ่งเล็ง
ค่ะ
ได้
ช่วงนี้เรียกว่ามีโอกาสแล้วเรียกไขว่คว้านะคะเนื่องจากพฤหัสสถิตอยู่ในภพที่สี่เรียกว่าปทุมเกณฑ์อันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักษณ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงช่วงนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นปทุมเกณฑ์ตอนนี้ท่านต้องคว้าไว้ต้องเอ่อเรียกว่าโอกาสมาแล้วอาจารย์เพราะฉะนั้นต้องรีบไขว่คว้าต้องรีบสร้างหลักปักฐานตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
อะไรใหม่ๆนะต้องรีบตอนนี้แล้วก็หลังจากนี้เมื่อดาวพฤหัสโคจรมาสถิตที่
ภพปุตตะ
ราศีมิถุนภพปุตตะเรียกว่าเริ่มอะไรใหม่ๆได้เลย
ค่ะ ได้นะคะ แล้วก็พอเข้าไปที่ราศีกรกฎภพอริเนี่ย
นะคะ
ระวังในเรื่องการเป็นหนี้
เออ
นะคะ ซึ่งมาตรฐานเป็นมหาอุด
เพราะจะ เออเป็นหนี้
อาจจะได้หนี้ก้อนใหญ่
เออ
อาจจะมีการลงทุนนะคะก็ต้องระมัดระวัง
เยอะๆเป็นหนี้เออ
โดยเฉพาะในช่วงนี้ค่ะอาจารย์ยังมีดาวที่น่าสนใจที่เป็นคู่ศัตรูด้วยนะคะ
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้นเราไปต่อตอนนี้ดาวพฤหัสเรียกว่าระมัดระวังตอนนี้ดาวพฤหัสตอนนี้คือให้คุณเต็มที่เต็มร้อยตอนนี้นะคะแต่หลังจากนี้เมื่อไปสถิตที่ราศีกรกฎตอนนั้นต้องระมัดระวังแล้วเป็นภพอริณตอนนี้เวลานี้เดี๋ยวพันธุปุตตะเนี่ยโอเคยังดียังเรียกว่าแจ่ม
ค่ะ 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 ค่ะ
แจ่มแล้วก็สว่างไสวนะคะหลังจากนั้นเมื่อไปสถิตที่ราศีกรกฎต้องระมัดระวังการเป็นหนี้สินแล้วก็เราไปต่อที่ดาวพระมฤตยูอาจารย์
ค่ะ
พระมฤตยูตอนนี้ก็มาสถิตที่ภพพันธุอาจารย์มาร่วมกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยดาวพฤหัสบดีมาจากภพไอ้ดาวพระมฤตยูทายภัยอาเพศทายมฤตยูมฤตยูมาจากราศีกุมมาสถิตที่ราศีพฤษภภพพันธุจะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีกุมมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยคนในครอบครัว
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีความเจ็บป่วยเกิดขึ้น
ค่ะ
หรืออาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจ
ค่ะ
นะคะกับคนภายในบ้านหรือญาติของท่านนั่นเองมฤตยูในโคจรใช้เวลา
ค่ะ
เจ็ด ปีถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เหตุการณ์เหล่านี้ก็จะวนเวียนเกิดขึ้นกับท่าน บางท่านมีการย้ายที่อยู่แบบไม่คาดคิด
ค่ะ ค่ะ
นะคะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย ฉะนั้นเนี่ยก็ดูแลรักษาในเรื่องพันธุของท่านให้ดี
ค่ะ
นะคะบางท่านก็มีโอกาสที่จะซ่อมบ้านซ่อมรถ อยู่ในช่วง เจ็ด ปีนี้ด้วยก็คือมีอะไรที่จะต้องทำอยู่ตลอด
ค่ะ
นะคะค่ะ
อ่าเรียกว่าระมัดระวัง
เป็นเรื่องราวของพันธุนั่นเองนะคะ
แล้วก็ เออนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะได้ลาภ อาจจะได้บ้านมาแบบฟลุกๆก็ได้อาจารย์ช่วงนี้เออ
ฟลุกๆแล้วก็ต้องมาทำมารีโนเวทใช้เงินใช้ทอง
รีโนเวทเออ เออ เยอะเออนะคะ
นะคะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากทำอะไรรีบทำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พยายามอย่าให้เป็นหนี้
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้ไม่ต่อเยื่อต่อใยเพื่อจะได้ไม่เรื้อรังอาจารย์
ค่ะ อาจจะโดนยืมเงิน
เออ
นะคะอาจารย์
เออ
เป็นเจ้าหนี้
เป็นแบบ อ่า
ค่ะ
เอ่อ เพราะฉะนั้นไม่เป็นเจ้าหนี้ดีอาจารย์ แต่เป็นลูกหนี้ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
เราไปต่อดาวอีกวงเลยอาจารย์อาจารย์ชอบดาวนี้แน่เลย
ค่ะ
ดาวพระ
ตอนนี้ดาวพระพุธ
น่าสนใจเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะตอนนี้นะคะดาวพระพุธทับลัคนานะคะจรทับลัคนาแล้วก็ร่วมกับพระเสาร์ตรงนี้ให้จุดดีเพราะว่าได้คู่สมพลนะคะเรียกว่าสวยมากเลยตอนนี้นะคะเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยก็โคจรเป็นปกติแล้วในเรื่องการเจรจาต่างๆในช่วงนี้ของคนลัคนาราศีกันถือว่าดีและมาจากเจ้าเรือนปุตตะนะคะก็มีโชคมีลาภนะคะแล้วก็มาจากเจ้าเรือนมรณะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโชคทางไกลในช่วงนี้เจรจาอะไรเนี่ยเรียกว่าผ่านฉลุย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แต่ในคู่ศัตรูค่ะที่น่าเป็นห่วงก็คือดาวพระศุกร์พระราหูและพระอาทิตย์ที่อยู่ภพกระดุมพระค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะค่ะตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะต้องระมัดระวังในเรื่องการโดนหลอกหรือลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องการเงินการทองคือในช่วงนี้นะคะในเรื่อง call center อะไรต่างๆ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องการเงินการทองกับคู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่ามีดาวพระอาทิตย์เนี่ยสถิตอยู่ร่วมกับพระราหูนะคะแล้วก็มีพระศุกร์กับพระราหูด้วยนะคะพระศุกร์เองมาจากเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะนะคะเหตุการณ์ภายในบ้านค่าใช้จ่ายต่างๆกับคู่ครองนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
ก็อาจจะมีการขัดแย้งกันด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังความขัดแย้งต่างๆนะคะ มีสติเข้าไว้ทุกเมื่อ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ จะแบบ เอ่อ เรียกว่าจะมีความสุขนะคะ
เรียกว่ากลุ่มมีโชคมีลาภใหญ่อย่างแน่นอน
อ่า เออ นะคะก็อาจารย์ในวันนี้บอกไปแล้วนะคะว่าขอให้ทุกท่านได้มีโชคลาภใหญ่นะคะ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วก็หมดเวลานะคะ พวกเราทั้งสองนะคะ อาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุล อาจารย์อู และก็ตัวดิฉันเอง ดรวรรธิดาสงขาว ก็ขอขอบคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิแห่งนี้และทีมงานทุกๆท่านนะคะ ขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์ดรพิญโญบุตรเจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่โอกาสแก่พวกเราทั้งสองได้มาทำในหน้าที่ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการนี้ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นมหาเศรษฐี พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทั้งสองขอบคุณและสวัสดีค่ะ